ผมอยู่ที่น้ำตกดาดฟ้าอำเภอบ้านนาสารอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปน้ำตกดาดฟ้านะครับอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นนะครับเดินทางจากบ้านของช่างหนึ่งเองไปประมาณหนึ่งชั่วโมงอ๋อประมาณห้าสิบกิโลประมาณนั้นขึ้นขึ้นวนขึ้นเขานั่นเองค่อนข้างสูงมากๆแต่จริงก็ไหวเนาะ ไปเรื่อยๆก็บรรยากาศดีมากๆอย่างที่เห็นนี่แหละ ฟ้าสดใสมากๆข้างเลยวันเราคือมันเป็นขึ้นเขาลงเขาเนาะ เจ้าหน้าที่บอกมีค่าธรรมเนียมเข้าชมนะครับเด็กเอ่อยี่สิบบาทผู้ใหญ่สี่สิบแต่พรุ่งนี้วันที่สิบสี่เมษายนเนี่ยเปิดให้เข้าชมฟรีนะยังไปเที่ยวกันได้พรุ่งนี้สิบสี่เมษายนผมไปวันที่สิบสามเมษายนเนาะแต่เดินทางครับสวนแบบ ทุเรียนเยอะมากสวนยางตรึมเลยอุดมสมบูรณ์มากๆน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกดาดฟ้านะครับ อุทยาน แห่งชาติใต้ร่มเย็น อำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โอ้โหขับรถขึ้นภูเขามาทางดีมากๆเลยครับเดี๋ยวเราเข้า